เจอกูนะพวกมันคลานพังงาบทวัดกันตามสภาพระดับพวกกูมันสูงชันพวกมึงแค่ทางระนาบและแน่นอนก็คือกำแพงที่ไม่มีทางจะข้ามถูกสร้างว่าแกก็คือศัตรูที่ไม่มีทางจะข้ามเมล็ดพันธุ์กันตอนนี้บานสะพรั่งมาเจอกับกูมึงสูญพันธุ์หรือไม่ก็อัมพาต
ไอ้ปี๊บตอนนี้คือเขากำลังเถียงกันเว้ย ช็อตที่กูกระซิบกับมึงอ่ะ เขากำลังเถียงกันอยู่ว่าระหว่างชวนไปคาราโอเกะกับอาบอบนวด มึงว่าไง
จริงๆแค่กดเก็บแล้วชิปเฮดมันก็ลุกแล้วนะ
เชี่ย โคตร high class พี่เลิฟช็อตเนี้ย
ไม่กดได้ตลอดอะ
มันต้องเป็นคนที่มีแก๊งเลยเชื่อกูปะ ที่แม่งขโมยรถกูไปอ่ะ
โอ้ยไม่ได้มันไม่กล้าหรอก
เมื่อวานเราไปทำมันไปเยอะไปพวกงานร้าน
ไม่อาจจะเป็นเสื้อแดงผมเขียวก็ได้
ไอ้เหี้ยโจ มึงเลยความผิดเนี่ย
คนที่เราด่าที่เก็บยาบอกมันขโมย
เห็นป้าพี่ตีไปแค่คำว่าเราเลยลุงอย่าโทษหนูเลย
ไปบนเขาไปบนเขา
คนที่ไอโจด่าคนที่ไอโจด่าที่เก็บยา
ให้อย่าไปทางเขาไกลๆนะมันพื้นที่เสี่ยง ระวังด้วย ตำรวจมาแม่งเอาหมดอ่ะ
ที่แอบใช่ไหม
ริมทะเลดีกว่า
ใช่
ไม่จอดในน้ำแล้วกัน
แต่ขาเนี่ยมันเลี้ยวไปเจอหมัดแต่ง
หาคาเลยนะ
ตรงนี้ก็ได้นะ
ใช่เอ้ยขอไปเข้าห้องน้ำไปหยิบน้ำบ้างนะ
ใช่ไปเหมือนกัน
เคดับเครื่องนะเคดับเครื่องนะ
ดูคอมเมนต์ YouTube มันสุดตีนเลยไข่แดงอะ
ปืนดังโป๊ โอ้ ดูไว้ใต้ตีนเสียไม่ได้
ซูอยู่ไหนอ่ะ
เฮียทำไมคอมเมนต์YT มันโหดนะวะ โคตรเหลือไหนเฮียคอมเมนต์ YouTube อ่ะ
โหสัตว์เลยพี่ผมโหจัดๆอ่ะ
มันยังเปิดเต็มจอไม่ได้ใช่ป่ะถ้ายังไม่เนี่ย ปิดแชทยังไงวะ
ดับรถตัวเคนะดับได้นะ
ตอนแชท
ดูแล้วพี่
โคตรเหลือไหนเฮียแชทอ่ะ
ไอ้ละอยู่ค่ายนี้เปิดอะไรไม่ได้เลยระวังบินนะไอ้โลโก้อะไร
รอเต็มจอก่อนนะครับค่อยเปิดนะครับ
ถูกครับไม่งั้นบินนะครับบอกก่อน
เดี๋ยวมาไปเข้าห้องน้ำก่อน
เปิดแล้วกดตัว F ได้นะ กดเข้าไปแล้วกดตัว F อ่ะ มันจะเป็นเต็มจอเลย
เกือบแล้วกูไอสัตว์เกือบแล้ว
ดับเครื่องพี่ซูเปอร์ดับเครื่องพี่
เอาเหี้ยมันนีโม่ห้ามเปิดแบบ YouTube ปะ
ซูเปอร์ใครอ่ะซูเปอร์ดับเครื่องให้หน่อย
พี่คุณดับเครื่องหน่อย ดับเครื่องหน่อย
เรียบร้อยกูโดนแบนแล้วไอสัตว์เอ้ยโดนแบนนานปะวะ
1 นาทีมั้งรอบแรก2-3 นาทีพี่เดี๋ยวขึ้นใหม่ได้ ค่ายป่า พี่ก็รีบเปิดเกิน
พี่ลืมพี่ไม่รู้ว่าไออันนี้มันลืมเลย
เขาก็เตือนกันให้ไป
ถ้าบินอีกรอบน่าจะเป็นชั่วโมง
พี่ไปฉี่มาไอสัตว์
ถ้าเราพับจอมันพูดวอลได้ไหมพี่
ไม่ได้ไม่ได้
เอาจะมาแล้วจะมายังวะ
แต่โฆษณา
ต้องใช้อย่างมัน
เฮ้ยรถจะลบนะ ดีว่ะ
มันต้องสตาร์ทรถเปล่าพี่
ไม่ต้อง เยี่ยเหลือนตัวไหนขโมยรถกูไว้สัตว์
มันอ่ะฟังอยู่ก็ได้
อะไรเว้ยอะไรเว้ย
ระบายไปดิ
เราจะหล่อปะวะพี่ปีเตอร์เราอยู่ฉากด้วยกันอ่ะ
นาทีครึ่ง
มันทำหน้านิ่งอย่างเดียวเลยอ่ะไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ ดูพี่จอนเราดูพี่จอน
มีครับมีแก๊งสามดอครับผม
กี่วิกันแล้วพี่
51ครับ50 48
45
40
ทำไมผม30อ่ะ ผม30วิแล้ว
ใกล้ๆกัน
มีวิธีที่มันจะเท่ากันใช่ไหมกดความเร็วคูณ2ให้หมดเลย มันจะเท่ากันทุกคน
2 1
ผมเปิดเสียงแบบเต็มๆเลยนะฟังแป๊บ เฮีย
ดูไว้ yeah เจอกับดี to the bill เหมือนมึงปีน to the hill ที่พวกมึงเปรี้ยวพวกกูชี้กูจะเคี้ยวคิดจะเล่นกับปีศาจร่างกายมึงมีขาดเก่ามาจากไหนพวกกูแค่เอาตีนกวาดให้พวกมึงดูไว้ดูไว้เก่งนั้นลับหลังไม่ใช่วิธีที่กูใช้ให้พวกมึงดูไว้ดูไว้เอาไปกับพวกคุณแนะนำให้พวกมึงดูไซส์ไอ้เหี้ยคำที่พูดมาจบมาแจ้งที่มึงใช้ลับหลังมึงเสือกมาบอกจะเอาประเทศที่ไม่มีดูไว้ตอนแต่แก๊งกูไปทำให้ฝูงควายหนักกระบาลกูไม่เคยคิดว่าแก๊งกูเป็นศูนย์กลางจักรวาลส่งข่าวกูดูเด่นนะพวกกูยืนกลางแจ้งเอาชื่อกูแปะไว้ที่ไหนทุกคนแม่งแย่งกันซื้อห้างตีกันเถอะพวกมึงจะพวกมึงมึนตามแค่ไอ้พวกน้ำลายที่เอามาแพร่เดี๋ยวมันก็แห้งตามพื้นตอนกูเห็นที่พวกมึงชนนึกว่าสนามชนไก่เดี๋ยวกูหักปีกบอลใส่แบ็คกูเห็นพวกมึงปากดีสนุกสนานกันใหญ่เดี๋ยวมึงเจอสี่คนใหม่แก๊งกูชื่อแก๊งกูยิ่งใหญ่อย่าเสือกเอาไปสะบด DW ให้พวกมึงเอาไปสะกดพวกกูเดือดดาลจะเตาไฟกระดกที่ทัดเทียมกับพวกกูมันมีแต่เงาในกระจกกับดี to the bill เหมือนมึงปีน to the hill ที่พวกมึงเปรี้ยวพวกกูชี้กูจะเคี้ยวคิดจะเล่นกับปีศาจร่างกายมึงมีขาดเก่ามาจากไหนพวกกูแค่เอาตีนกวาดให้พวกมึงดูไว้ดูไว้เก่งนั้นลับหลังไม่ใช่วิธีที่กูใช้ให้พวกกูดูไว้ดูไว้เอาไปกับพวกคุณแนะนำให้พวกมึงดูไซส์ กูมาอยู่ตรงนี้ได้เพราะใจกูทุ่มแบบซูเพล็กจนเบรกกูแตกกูลุยแหลกพวกกูแห่รุมเตะจนมาดูเจ็บดูแสบพวกกูลงแขกแจกบูลเล็ตมายุ่งกันดูไว้กูไล่มึงกลับไปแดกดูเมกพวกกูเดือดเลือดร้อนละอุเผากระดูกละลายไม่มีอะไรมาหยุดวีรกรรมพวกกูมันสุดบรรยายมีแก๊งมากมายมันผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดก็พวกกูนี่แหละคือตัวจุดประกายกูบุกทำลายอย่างศัตรูจมมึงล้มลงรูหัวมึงคงฟูดูทรงคงจะโดนรุมจนมึนงงกูชนมึงลงไปจนมุมทุกคนเขารู้ดีว่า WhatCity นี่ใครเป็นคนคุมกูตะเบงคำรามจนพวกมึงเซ็งรำคาญแม้แต่บรรดานักเลงยังยำเกรงมันนานกูเดือดเต็มอาการเตรียมเลงกระบาลลบเกมกระดานอย่าแปลกใจทำไมพวกกูถึงเป็นตำนานเปรี้ยวเหมือนมึงปีน to the hill ที่พวกมึงเปรี้ยวพวกกูชี้กูจะเคี้ยวคิดจะเล่นกับปีศาจร่างกายมึงมีขาดเก่ามาจากไหนพวกกูแค่เอาตีนกวาดให้พวกมึงดูไว้ดูไว้เก่งนั้นลับหลังไม่ใช่วิธีที่กูใช้ให้พวกกูดูไว้ดูไว้เอาไปกับพวกคุณแนะนำให้พวกมึงดูไซไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันทางที่พวกกูเชื่อมึงรู้ดีแน่เพราะกูมันร้อนเพราะปากกันนอนเพราะกูจะเชื่อทุกเมื่อที่แกงเพราะพวกกูพร้อมมาเก็บจริงสั่งจะเก็บประวัติมึงดูด้วยมึงก็ได้แต่เออในตอนที่พวกกูชูถ้วยกูให้พวกมึงดูไว้พวกก็บอกกันหน้ามึงเปรียบกับควายกันดูใครวันไหนกูเปิดอติก็อย่ามาบอกพวกกูไรเอาไม่ดูที่มันเดินทางไม่ดูซ้ายแต่พวกมึงเข้าก็เข้ามาจัดจะเอาสักบาทกับกูมาเพราะเศษขยะก็ไม่อยากจะมองเอาไงได้หมดถ้าไม่อยากจะลองตำแหน่งเพราะกูไม่อาจจะคองเข้าใจจ้าสติมันคงไม่ดีที่เลือกมาตีกับพวกกูชีวิตมึงคงไม่มีคุณค่าที่สร้างกันดีแต่ไปดูยกกันมาให้หมดถ้าพวกมึงอยากมาจริงเชื่อใน DW ที่พวกมึงศรัทธาจริงต่อสมองมึงไหลต่อให้กูหลับตา
เหี้ย มีเบาเพลงด้วยไอ้หมุนไอ้เหี้ย เหี้ยโคตรเท่เลยว่ะ เหี้ยเสียงอะไรอ่ะผีจะมาปะเนี่ย
เฮ้ยบินกันหมดเลยอ่ะ มิด
ทางเต้นมึงปีน to the hill ที่พวกมึงเปรี้ยวพวกกูชิวกูจะเคี้ยวที่จะเล่นกับปีศาจร่างกายมึงมีขาดเก่ามาจากไหนพวกกูแค่เอาตีนกวาดให้พวกมึงดูไว้ดูไว้เก่งนะลับหลังไม่ใช่วิธีที่กูใช้ให้พวกมึงดูไว้ดูไว้เอาไปกับพวกกูแนะนำให้พวกมึงดูไซเหี้ย
โลเปส
เจอกูทำพวกมึงคลานพังงาบทวัดกันตามสภาพระดับพวกกูมันสูงชันพวกมึงแค่ทางระนาบและแน่นอนก็คือกำแพงที่ไม่มีทางจะข้ามกูทราบว่าแกก็คือศัตรูที่ไม่มีทางจะข้ามเมล็ดพันธุ์กันตอนนี้บานสะพรั่งมาเจอกับกูมึงสูญพันธุ์หรือไม่ก็อัมพาต
กูดูดิสัตว์หมาตัวไหนที่มันยังจะซ่ามันน่าหือเวลาที่เจ้าป่าอาละวาด
ที่กูเห็นทำเป็นเก่งจินตกากพูดที่แม่งจินตปากทำได้อย่างพวกกูไหม
งั้นทุก skill มาสกรรมทำพวกมึงสิ้นสกุลที่มึงพูดเหมือนกูแทงแต่กูไซ
คำว่าพ่ายแพ้เป็นสิ่งเดียวที่กูไร้ไม่จำเป็นต้องพูดมากมีแต่หมัดให้กูใช้พวกกูยิ่งใหญ่กันมานานมึงจงจำใส่กระบาลชื่อของพวกกูคือดูไว้ไว้
ไอ้เหี้ย โคตรเฟี้ยวเลย
ไอ้เหี้ยขนลุกแต่ช่องกูเย็ดแม่ เหี้ย
เหี้ย
เพลงเดือดเพลงเดือดจัดพินเลย
พี่คุณพื้นร้าวเลยอ่ะตอนพี่ต่อยพื้นร้าวเลยอ่ะพี่เลย
แม่งเอ้ยแต่ลงสีผมกูเลยไอ้สัส
เฟี้ยวจัดแต่ช็อตควงไม้ไม่ได้ใช้
ไอ้เหี้ยหนวดไปอีก
ช็อตควงไม้ไม่ได้ใช้อ่ะพี่มิตร
เฟี้ยวจัดแต่ช่องกูบินไอ้เหี้ย
เหี้ยโคตรแบบ
นี่พี่บินกันหมดเลยเหรอ
สวยจัด
บอกแล้วเฟี้ยว
เหี้ยเฟี้ยวจัด
ขนลุกเลย
ขนลุกเลย
จัดอะ
โคตร
เฟี้ยวจริงไอ้สัตว์
ขนลุกแบบตอนแบบมันแบบเป็นภาพ OC พวกเราอะเหี้ยโคตรเฟี้ยวเลยอะ
เฟี้ยวจริงบอกแล้วนั่นน่ะคือช็อตหักดีเลยอ่ะตัดเลยอ่ะ
ไอ้
จังหวะตัดเข้าไปอ่ะจังหวะเดินอ่ะ
เหี้ย
ยูเมกะซออ่ะ
เอ๊ะตอนที่ผมจำได้ตอนที่ผมยืนดูบิลลี่ถ่าย
ช็อตของไม้ไม่ได้
เฉยมากเลยนะช็อตที่ตอนยืนดูที่บิลลี่ถ่ายพอออกมาใน MV ไม่โคตรเฟี้ยวไอ้เหี้ย
มันดูแบบว่าแบบ แก๊งเลยไอ้สัตว์ เฟี้ยวจัด
คิดว่าจะเป็นสามพี่น้องเวียนกินด้วยกันนะตอนแรกอ่ะ
ไงเป็นไปยืนคู่ไอ้เฟิร์สไง
เออ
ไปอะต่อ
ได้เวลาทำงาน
เปิดเพลงเปิดเพลงยาวๆกูบอกเลย
เว้ย
ไอ้นวด
เปิดเพลงยาวๆเปิดวนเหรอ
ไอ้นวด ไอ้นวด
เปิดแล้วสักทีใช่ไหมพี่
ว่าไง
เขาเขียนชื่อมึงผิดอ่ะ
มึงได้เวลาปั๊มวิวปะได้เวลาปั๊มวิว
ได้เวลาเปิดเพลงนี้รัวๆ
ปั๊มวิวดิครับรออะไรอ่ะ
ได้เวลาปั๊มวิวแล้ว
หลังจากอันมานานไม่
โคตรเฟี้ยวเฮีย
อันมานานไม่ได้เปิดสักที
อีกรอบได้ปะ ดูอีกรอบได้ปะ ดูอีกรอบได้ปะ อีกรอบได้ปะ อีกรอบได้ปะ
กดพวกมินิเกมไปเก่งปะกู กดพลาดมากดพี่ได้ปะไอ้พวก
ไม่ได้แล้วพี่กดไปแล้วผมกดไม่ได้แล้วอีก15 นาทีถึงได้อะ
ถ้ากดข้ามมันเสียของไหมพี่
มึงร้องเพลงให้ตำรวจฟัง
มันจะจบไม่ได้เลย
ไม่เสียของใช่ปะ
ไปกับพวกคุณแนะนำให้พวกดูไซไอ้เหี้ยคำที่พูดมาจบมาแจ้งที่มึงใช้ลำหลังมึงเสือกมาบอกจะเอาประเทศที่ไม่มีดูไว้ตอนแต่แก๊งกูไปทำให้ฝูงควายหนักกระบาลกูไม่เคยคิดว่าแก๊งกูเป็นศูนย์กลางจักรวาลอย่างข้ากูดูเด่นนะพวกกูยืนกลางแจ้งเอาชื่อกูแปะไว้ที่ไหนทุกคนแม่งแย่งกันซื้อห้างตีกันเถอะพวกมึงจะพวกมึงมึนตามแค่ไอ้พวกน้ำลายที่เอามาแพร่มเดี๋ยวมันก็แห้งตามพื้นตอนกูเห็นไอ้พวกมึงชนนึกว่าสนามชนไก่เดี๋ยวกูหักปีกบอลใส่แบ็คกูเห็นพวกมึงปากดีสนุกสนานกันใหญ่เดี๋ยวมึงเจอสี่คนใหม่แก๊งกูชื่อแก๊งกูยิ่งใหญ่อย่าเสือกเอาไปสะบด DW ให้พวกมึงเอาไปสะกดพวกกูเดือดดาลจะเตาไฟกระดกที่ทัดเทียมกับพวกกูมันมีแต่เงาในกระจกกับ D to the bill เหมือนมึงปีน to the hill ที่พวกมึงเปรี้ยวพวกกูชิวกูจะเคี้ยวที่จะเล่นกับปีศาจร่างกายมึงมีขาดเก่ามาจากไหนพวกกูแค่เอาตีนกวาดให้พวกมึงดูไว้ดูไว้แค่นั้นลับหลังไม่ใช่วิธีที่กูใช้ให้พวกกูดูไว้ดูไว้เอาไปกับพวกคุณแนะนำให้พวกมึงดูไซเฮีย
กูมาอยู่ตรงนี้ได้เพราะใจกูทุ่มแบบซูเพล็กจนเบรกกูแตกกูลุยแหลกพวกกูแห่รุมเตะจนมาดูเจ็บดูแสบพวกกูลงแขกแจกบูเลตมายุ่งกันดูไว้กูไล่มึงกลับไปแดกดูเมกพวกกูเดือดเลือดร้อนละอุเผากระดูกละลายไม่มีอะไรมาหยุดวีรกรรมพวกกูมันสุดบรรยายมีแก๊งมากมายมันผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดก็พวกกูนี่แหละคือตัวจุดประกายกูบุกทำลายอย่างศัตรูจมมึงล้มลงรูหัวมึงคงฟูดูทรงคงจะโดนรุมจนงุนงงกูชนมึงลงไปจนมุมทุกคนเขารู้ดีว่าวอซิตี้นี่ใครเป็นคนคุมกูตะเบงคำรามจนพวกมึงเซ็งรำคาญแม้แต่บรรดานักเลงยังยำเกรงมานานกูเดือดเต็มอาการเตรียมเลงกระบาลลงเกมกระดานอย่าแปลกใจทำไมพวกกูถึงเป็นตำนาน
เปรี้ยวเหมือนมึงปีน to the hill ที่พวกมึงเปรี้ยวพวกกูชี้กูจะเคี้ยวที่จะเล่นกับปีศาจร่างกายมึงมีขาดเก่ามาจากไหนพวกกูแค่เอาตีนกวาดให้พวกมึงดูไว้ดูไว้แต่นั้นลับหลังไม่ใช่วิธีที่กูใช้ให้พวกกูดูไว้ดูไว้เอาไปกับพวกกูแนะนำให้พวกมึงดูไซเฮียเดี๋ยวมาทางที่พวกกูเชื่อมึงรู้ดีเด่นพวกกูมันร้อนพวกปากกันนอนพวกกูจะเชื่อทุกเมื่อที่แกงพวกกูพร้อมมาเก็บที่สั่งในเก็บประวัติมึงดูด้วยมึงก็ได้แต่เออในตอนที่พวกกูชูถ้วยกูให้พวกมึงดูไว้พวกก็บอกกันหน้ามึงเปรียบกับควายกันดูใครวันไหนก็เปิดอดีตก็อย่ามาบอกพวกกูไรห้ามไม่ดูที่มันเดินทางไม่ดูซ้ายแต่พวกมึงพวกก็เข้ามาจัดจะเอาสมบัติกับกูมาเพราะเศษขยะก็ไม่อยากจะมองเอาไงได้หมดถ้าไม่อยากจะลองตำแหน่งพวกกูไม่อาจจะคองเข้าใจจ้าสติมันคงไม่ดีที่เลือกมาตีกับพวกกูชีวิตมึงคงไม่มีคุณค่าถึงสร้างกันดีแต่มันดูยกกันมาให้หมดถ้าพวกมึงอยากมาชิงเชื่อใน DW ที่พวกมึงศรัทธาจริงต่อสมองมึงไหลต่อให้กู
เฮียช็อตเนี้ยขนลุกเลยอ่ะช็อตเบาเสียงแล้วได้ยินเสียงเดินอ่ะ เฮียใส่หน้ากาก
มึงปีน to the hill ที่พวกมึงเปรี้ยวพวกกูชิวกูจะเคี้ยวที่จะเล่นกับปีศาจร่างกายมึงมีขาดเก่ามาจากไหนพวกกูแค่เอาตีนกวาดให้พวกมึงดูไว้ดูไว้เก่งนะรับหลังไม่ใช่วิธีที่กูใช้ให้พวกมึงดูไว้ดูไว้จะเอาไปกับพวกกูแนะนำให้พวกมึงดูไซเฮีย เจอกูนะพวกมึงคลานพังงาบทวัดกันตามสภาพระดับพวกกูมันสูงชันพวกมึงแค่ทางระนาบและแน่นอนก็คือกำแพงที่ไม่มีทางจะข้ามกูทราบว่าแกก็คือศัตรูที่ไม่มีทางจะข้ามเมล็ดพันธุ์กันตอนนี้บานสะพรั่งมาเจอกับกูมึงสูญพันธุ์หรือไม่ก็อัมพาต
กูดูดิสัตว์หมาตัวไหนที่มันยังจะซ่ามันน่าหือเวลาที่เจ้าป่าอาละวาด
ที่กูเห็นทำเป็นเก่งจริงแต่กากพวกที่แม่งดีแต่ปากทำได้อย่างพวกกูไว้
งั้นทุก skill มาสักกำถ้าพวกมึงสิ้นสกุลที่มึงพูดเหมือนกูแทงแต่กูไซ
คำว่าพ่ายแพ้เป็นสิ่งเดียวที่กูไร้ไม่จำเป็นต้องพูดมากมีแต่หมัดที่กูใช้พวกกูยิ่งใหญ่กันมานานมึงจงจำใส่กระบาลชื่อของพวกกูคือดูไว้ไว้
เฮียแม่งเฟี้ยวว่ะ คือมันเป็น MV ที่แบบว่าผมรู้สึกว่ามันแบบ เฮียมันของจริงอ่ะต้องอันนี้ต้องชมคนทำก่อนเลยนะ คน create กับ production อ่ะผมแม่งโคตรโหดอ่ะ เฮีย แม่งโหดมากเฮียมันทำได้ไงวะ เฮีย
พวกนี้มันใช้ได้ปะไอพวกสายไฟมันอยู่ คือมันเป็นตู้แบบไหนวะ
ตู้สายไฟพี่เป็นตู้ใหญ่อะ มันแล้วแต่ตู้พี่แต่ว่าบริเวณมันจะอยู่ใกล้ๆแบบ ประมาณกลางๆเมืองอะพี่แต่จะไม่ไกลมาก
ได้มี
อาทิตย์เต็มแล้วเหรอ
โอทวิต
รอเฮ้ยไอลงมาขายยาดิ
เกินปุยมุย
เก็บไปเลยนะติ๊บเก็บไปเลย
เกินปุยมุย
ไม่มีตู้อะดิ
พี่ยาผมหมดแล้ว
ต้องเอาเข้าตู้เอาเข้าตู้สัน
ตั้งอยู่ไหนอะ
ตันอยู่ตู้ปะตันอยู่ไหน
เลยหยุดเลยเปล่า
ไอเจนี่มันไม่เอายาเอายากูไหนวะ
ผมว่าเพลงนี้มาแรงจริง
ปีเตอร์รถปีเตอร์เต็มยัง
ดัปเปอร์หล่อมากค่ะ
เอารถปีเตอร์ต่อแล้ว
กัดฟรี
เฮ้ยพี่ จะเอารถผมเลยเหรอ
แต่รถปีเตอร์กับรถผมมั้งครับพี่บังน่าจะใช่
รถพี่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 
รถพี่บ่าวอีก
ท่อหลังอะปีเตอร์
มีหลายคันเลยอ่ะ
หลายคันเลยหลายคันเลย
ยังไม่ได้รถคืนเลย
ซอยท่อ
มันน่าจะไม่คืนแล้วมันกูท่านตีน
แป๊บนึงแป๊บนึง
เตีไม่คนบ้าตามเลย
เพื่อนเบา
ครับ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 
ไม่บ้าทำมึงหรอกปีเตอร์เอาจริงอ่ะ
พี่จะซอยท่อรถผมอ่ะ
จอนนี่
รู้อยู่อ่ะรู้อยู่อ่ะ
หัวหน้าแก๊งแพม
ปีเตอร์จำได้
รู้อยู่อ่ะ
สมุยโคตรร้อนเลยพี่
จะไป
เฮีย
อากาศร้อนที่
เป็นยังไงบ้างอ่ะเป็นไงบ้างอ่ะ
มันก็ดีพี่แต่บอกว่าถ้าที่แบบดำน้ำ
คนลุกเลยพี่เข้าห้องน้ำแป๊บไม่ใช่แล้ว
สวยกว่าเยอะเลย
คนชื่อปี
คุยหลีเป้สวยกว่าเยอะอยู่แล้ว
หลีเป๊ะแบบใสแบบใสจนน่ากลัวเลย
เหมือนใน MV เขาเขียนชื่อเปตีผิดปะวะ
ใช่พี่ใช่
ปีตีปะ
เป็นเขียนเป็นพีทแทน
ไม่ข้างหลังอ่ะที่เป็น TE ต้องเป็น TI
ไอ้รถใครได้บ้างอ่ะ
พีทดูไว้เหรอพี่ใครอะ
ใครวะใครบ้างวะไอพีทอ่ะใครวะ
คนใหม่แก๊งกูไงสี่คนใหม่แก๊งกูอ่ะพีทดูไว้
ชื่อพีทเหรอ
ตัวละครลับ
ใช่เท่ทุกคนครับเท่ทุกคนทุกฉากเท่หมด มันดูออกมาแบบทุกคนตอนถ่ายอ่ะมันดูแบบว่ามันดูเฉยๆมากนะตอนถ่ายอ่ะมันดูเฉยๆมาก feel ตอนถ่ายมันคือแบบถ่ายเป็นฉากๆเป็นฉากๆพอแม่งได้มาทำภาพทำแบบ
แต่เราใส่รถใคร
ใครอย่ารีตอนมอนะไฟเอ็มหน้านะบอก
คือแม่งแบบ perfect
ยิบเด็ดตัวผมเลยยิบเด็ดตัวผมเลย
ไอพรเข้าไม่ได้นะ
เนี่ยซูเอาให้ดุ๊กหรือ
มาแล้วเหรอไอ้เฮียนั่นอ่ะ
มาบ่นจะช่องอยู่เข้าไม่ได้
ตอแหล
โดยเต็มยังโดย
ตอนแหล
บอกมันนัดตั้งแต่เช้าอ่ะมันบอกจะมา10 โมงอ่ะนี่3 โมงไม่มาเลย
ไม่เพลงจังหวะที่เพลงดับมันคือจะบอกว่าเพลงมันไม่ได้ยาวขนาดนั้นนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันเราจงใจให้มันในช่วงที่มีตัวละคร OC ออกมาแนะนำกันอ่ะมันเพลงมันค่อนข้างเร็วครับเลยต้องใช้จังหวะนั้นอ่ะเป็นตัวช่วยลดระยะเพลงให้มันแบบว่าเอาไปใช้อีกท่อนหนึ่งต่ออะไรเงี้ย
ตัดหน้าหวยเคียโจ
ตัวละครลับนี่ซันส้มเหรอ
เอาอีกแล้ว
ละครลับเหรอ
เอาอีกแล้ว
เราไม่แรงแต่เราเรื่อย
ๆปฏิบัติที่ผมงุนหงิดนะแบบมีคนชอบมาถามอะแบบว่าเวลาเรียกชื่อไอ้ซันอะซันไหนแม่งดูไอ้มีซันเดียวไอ้สัตว์
เฮ้ยมันมีแต่เสื้อแดงไม่มีหัวเขียวมีแต่หัวฟ้าอ่ะพี่รอบเนี้ยผมเจอเสื้อแดงอ่ะ
ทำไมมันเปลี่ยนสีผมเหรอ
ไม่ คนนั้นมันหาย
แต่แม่งไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยปล่อยแม่งเถอะเดี๋ยว6 โมงแม่งก็ได้พาวแล้ว
กูเริ่มหงุดหงิดแล้วว่ะเฮียขายไม่ออกทีก็ตำรวจมาไม่หยุดเลยเนี่ย
ไม่ใช่หมายถึงกระซิบแบบว่า กระซิบแบบ คืนนี้ไปเที่ยวคาราโอเกะป่ะ ไม่ใช่ รถใครยังไม่เต็มครับ
พี่ครับ
รถพี่บ่าวอยู่ไหนครับ
นี่เลยครับ
ข้างล่างพี่เอรอนนุ่นอ่ะ
สี่เหลืออยู่140,000แล้วว่ะ
โอ้
ไปพี่
เวอร์มาก MV เวอร์มาก
พี่เต็มแล้วนะ
MV เวอร์มาก
รถปีเตอร์เต็มยัง
ยังครับยัง
ตัว
เหลือของปีเตอร์กับรถผมนี่
ไอมิดอู้ไอมิดอู้
เฮ้ย เวอร์จัด
ที่อีโวมันไต่ไม่ได้นี่หว่า
ฟังชอบ
ป่ะที่พี่ไต่ไม่ได้เว้ยไอโจ
คอมเมนต์หน่อยมานั่งอ่านคอมเมนต์ในยู
หรอพี่
ไต่ไม่ได้เหรอวะไอ้ก๊อตมันไต่ไม่ได้เว้ยรถมันโหลดต่ำเหรอวะ
อีโวเหรอ
เออกูไต่ไม่ได้เว้ยมันไต่ไม่ขึ้น
ต้องกระแทกเปล่า
ไปง่ายๆต้องออดี้ปะ
เพราะว่ายางมันแตก
แก๊งกูไปตามไอ้ฝูงควายหนักกระบาลกูไม่เคยคิดว่าแก๊งกูเป็นศูนย์กลางจักรวาลส่งข้ากูดูเด่นนะพวกกูยืนกลางแจ้งเอาชื่อกูแปะไว้ที่ไหนทุกคนแม่งแย่งกันซื้อห้ามตีกันที่พวกมึงจะพวกมึงมึนตามแค่ไอ้พวกน้ำลายที่เอามาแพร่เดี๋ยวมันก็แห้งตามพื้นตอนกูเห็นไอ้พวกมึงชนนึกว่า
ถ้ามันแย่งพี่ไข่เอาแม่งเลยปะ
เดี๋ยวกูหักปีกบอลใส่แบ็คกูเห็นพวกมึงปากดีสนุกสนาน
ตำรวจนี่
เดี๋ยวมึงเจอสี่คนใหม่แก๊งกูชื่อแก๊งกูยิ่งใหญ่อย่าเสือกเอาไป
เขาพูดอะไรวะ
DW พวกมึงเอาไปสะกดพวกกูเดือด
ตำรวจเหรอเกี้ย เขาบอกว่าอะไรอ่ะ
มันบอกมันไม่มีรถแล้วมันก็วิ่งไปเลย เหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรอย่างงี้ได้ด้วยเหรอวะ
แต่ต้องได้ครับพี่
ไม่ใช่วิธีที่กูใช้ให้พวกกูดูไว้
ซ่อมด้วยสัตว์
ไปกับพวกกูแนะนำให้พวกมึงดูไซ
กูมาอยู่ตรงนี้ได้เพราะใจกูทุ่มแบบสู้เพลกจนเบรกกูแตกกูลุยแหลกพวกกูแห่รุมเตะจนดูเจ็บดูแสบพวกกู
ฟังเพลงนี้ทั้งวันนะวันเนี้ย
มายุ่งกับดูไว้กูไล่มึงกลับไปแดกดูเบรกพวกกูเดือดเลือดร้อนละอุเผากระดูกละลายไม่มีอะไรมาหยุดวีรกรรมพวกกูมันสุดบรรยายมีแก๊งมากมายมันผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดก็พวกกูนี่แหละคือตัว
คือดีมากผมชอบสุดๆตอนที่พี่กระซิบชวนตีไปอาบอบนวด ไอ้ตีตอนนี้คือเขากำลังเถียงกันเว้ย
ป่าพี่
ช็อตที่กูกระซิบกับมึงอ่ะ เขากำลังเถียงกันอยู่ว่าระหว่างชวนไปคาราโอเกะกับอาบอบนวด มึงว่าไง เขาบอกว่า
ผู้หญิงคนนั้นก็แจ่มดีเหมือนกันนี่ผมก็เลยกวักมือเรียกเขาไง
<laughs> สรุปใช่ใช่ไหม
ใช่ใช่
ขอบคุณ200ดวงครับทุกคนขอบคุณครับผมขอบคุณครับคุณดาว200ดวงนะเอาไปเลย20นิ้วโป้งเพียงดี
ปีเตอร์มา
ทุกคนเขารู้ดีว่าวอซิตี้นี่ใครเป็นคนคุม